บรรยากาศตอนเช้าที่โรงแรมนะครับ ตรงระเบียง นี่มองเข้าไปจะเห็น ลิบๆเจดีย์อยู่ตรงโน้นนะครับ ก็คือเขาวังนั่นเองนะครับ เขาวังเพชรบุรี แต่รอบนี้ไม่น่าจะได้ไปนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาว่ากันนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆทางประวัติศาสตร์ของ ประเทศเราอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือวิว นะครับ อยู่ จากถนนใหญ่ซูเปอร์ไฮเวย์เข้ามาไม่ลึกนะครับ ก็นอนสบายดีนะครับ ห้องนอน สบายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อวันนี้ครับ
จะเป็นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะโดยครั้งนั้นนะคะพระองค์เมื่อปี ห้าหนึ่งนะคะพระองค์ท่านทรงเสด็จมาซื้อพื้นที่โครงการชั่งหัวมันนะคะไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ ต่อมาปี
อ๋อ
ห้าสอง พระองค์ท่านซื้อไว้อีกหนึ่งร้อยสามสิบไร่รวมเนื้อที่โครงการชั่งหัวมันจะมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบไร่ค่ะในของส่วนเรือหลังนี้นะคะ ทางโครงทางสำนักพระราชวังอะค่ะได้ส่งมอบตัวอาคารหลังนี้นะคะให้กับกรมอุทยานดูแลทางกรมอุทยานนะคะก็ได้ปรับปรุงจากเรือนที่ประทับของพระองค์ท่านนะคะให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเรือหลังนี้ถูกสร้างเมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะใช้ระยะเวลาในการสร้างร่วมสามเดือนนะคะร่วมสามเดือนเศษๆนะคะซึ่งตอนนั้นพระองค์ท่านมีแผนนะคะที่จะเสด็จมาประทับอยู่ที่นี่นะคะแต่เนื่องด้วยที่นี่ห่างไกลจากโรงพยาบาลนะคะทางคณะแพทย์และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงความเห็นว่าไม่เหมาะสมที่ให้พระองค์ท่านเสด็จมาเนื่องจากที่นี่ค่ะห่างไกลจากโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นไทม์ไลน์ค่ะตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะจำนวนสามร้อยสี่ครั้งนะคะในแปดอำเภอนะคะพระองค์ท่านมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดเพชรบุรีค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าโครงการนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โห
โครงการช่างหัวมันเป็นโครงการสุดท้ายของพระองค์ท่าน
นี่แล้วทำไม แบตอั้นพอได้ไงเนี่ย
ใช่ค่ะ เดิมห้องนี้เป็นห้องบรรทมนะคะของสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้านะคะ ทางด้านนี้ค่ะที่วางหัวเตียงเนี่ยค่ะอาจะเป็น ทางด้านหัวเตียงของพระองค์ท่านนะคะส่วนด้านในเป็นห้องน้ำของพระองค์ท่านสามารถเดินเข้าไปชมได้ในห้องนี้สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดนะคะ ใช่ค่ะด้านในจะเป็นห้องน้ำของพระองค์ท่านนะคะ ส่วนนิทรรศการในห้องนี้ทั้งหมดนะคะจะรวบรวมนะคะงานที่พระองค์ท่านนะคะทรงได้ให้มีการอนุรักษ์ไว้นะคะยกตัวอย่างเช่นการอนุรักษ์การทำหัวโขนนะคะการตัดเย็บชุดนะคะการแสดงละครโขนแล้วก็ชุดเจ้าสาวนะคะส่วนทางด้านหลังทางด้านนี้ค่ะจะมีการอนุรักษ์ผ้าไทยนะคะของภาคอีสานนะคะ
ปั๊มน้ำมันภายในโครงการชั่งหัวมันนะครับทำจำลองเหมือนสถานีรถไฟเลยนะครับ อันนี้ที่ที่นั่งดีงามมากๆ แล้วก็อันนี้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี่นี่ตรงนี้ปั๊มน้ำมันนะครับ สวยออกแบบสวยมากๆมาที่หัวจ่ายสวยมากๆนะครับ ว้าวดีงาม โอ้โห สุดจริง คือเข้ามาตรงนี้ตั้งแต่ตอนไป อ่า ศูนย์ เขาเรียกนะ ศูนย์เรียนรู้อะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นี่แบบ มีแต่เรื่องราวประทับใจ มีแต่ภาพประทับใจเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อนะ กำลังขึ้นรถเข้าไปชมพื้นที่ในโครงการพระราชดำรินะครับ โอเค ไปกันเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชั่งหัวมันตามราชดำริ โครงการนี้คือโครงการสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าพื้นที่มีด้วยกันทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ไร่ โดยใช้พระราชทรัพย์สัพโอในการจัดซื้อ ด้านซ้ายมือนะครับตอนนี้เป็นแปลงของมะนาวยักษ์ ผลใหญ่รสเปรี้ยวน้ำเยอะหน้าตาคล้ายเหมือนส้มโอ แต่ว่าผลเล็กกว่ากลิ่นไม่หอม เราก็เลยไม่นิยมนำไปประกอบอาหารนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นแปลงไม้ผล มีหลายอย่างยาวเข้าไปด้านในนะครับ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแปลงของไม้ยงชิด ไม้ยงชิดคือผลไม้โปรดพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ารสชาติเปรี้ยวอมหวานเนื้อกรอบหน้าตาคล้ายเหมือนกับมะปราง
โยโย่ ถ่ายภาพนิ่งเลย
ด้านขวามือทุ่งพลังงานเรามีแผงโซลาร์เซลล์ มีต้นกังหันลม ยี่สิบ ต้นผลิตกระแสไฟ ได้ทำการส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ด้านล่างคือหญ้าแพงโกล่าเหมาะสำหรับโคนม หรือว่าพวกกระบือเหมาะที่จะทำเป็นหญ้าแห้ง โคนมที่เราเลี้ยงตรงนี้เป็นสายพันธุ์ขาดำลูกผสมโฮลสไตน์ฟรีเชียน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าแม่โคนะครับ โคที่พร้อมรีดน้ำนม
เดี๋ยวแม่ย้ายที่ดีไหม
และก็โคนมแห้ง ด้านหน้าจะเป็นโครุ่นโคสาว อาจจะว่าเขาเนี่ยยังโสดอยู่ไม่พร้อมที่เป็นแม่พันธุ์ต้องรออายุให้ได้ สิบสามถึงสิบห้า เดือนนะครับ การผสมพันธุ์ของของเราเนี่ยใช้วิธีการผสมเทียมและนำเชื่อมาจากกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็การรีดนมของเราเนี่ยรีดกันสองช่วงเวลาตีห้าและบ่ายสองโมงนะครับ ก่อนจะทำการรีดนมเราต้องทำการอาบน้ำให้โคพร้อมกับการเปิดเพลงให้ฟังด้วย เพื่อให้โคนมอารมณ์ดีผ่อนคลายไม่เครียด เมื่อโคอารมณ์ดีแล้วเวลารีดนมโคก็จะปล่อยนมออกมาได้อย่างเต็มที่ ถัดมาด้านขวามือตรงนี้ยางพาราปลูกเป็นสายพันธุ์ เจ วี พี แปดสิบ ลักษณะทรงพุ่มเตี้ยใบเป็นมันสูงไม่เกิน ห้า เมตร การเก็บน้ำยางของเราใช้วิธีการเจาะต้องอัดแก๊สก่อนเลยครับ นี่เป็นถุงแก๊สอัดทิ้งไว้สามวัน วันที่สี่ใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ แล้วให้น้ำยางไหลออกมาลงขวดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บน้ำยางเราใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ เราตัดเป็นสองท่อนทำฝาครอบแบบปิดเปิดได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถเก็บน้ำยางในช่วงฤดูฝนได้ด้วย แต่ก็ถามว่าเอ๊ะน้ำยางได้เยอะไหม ได้มากกว่าวิธีการกรีดประมาณสองเท่าเพราะว่าเรามีตัวช่วยก็คือตัวฮอร์โมนที่อัดฉีดเข้าไปนั่นเองนะครับ ส่วนช่วงเวลาเราทำการเจาะยางเป็นช่วงเวลายามเย็นนะประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่เราก็จะเริ่มเจาะได้แล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้เนี่ยแปลงยางพาราของเราเราไม่ได้เจาะแล้วนะเราเลิกเจาะแล้วแต่ว่าเราทำเป็นวิธีการสาธิตนะครับ ตอนนี้เราก็สาธิตเรื่องของการเจาะยางกันอยู่ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเราจะทำการโชว์ทั้งสองรูปแบบเลยมีการกรีดด้วยการเจาะโดยเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่สนใจจะปลูกยางพารานะมาศึกษาด้วยกันว่าเอ๊ะเราจะทำวิธีการเก็บยางแบบไหนดีนะ การเจาะหรือว่าการกรีดดีก็พร้อมที่ให้คำปรึกษาณตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนด้านหน้าทางงานพัฒนาที่ดินเลยนะดูแลเรื่องของการทำปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าเป็นโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือน เราเรียกเป็นสายพันธุ์ขี้ตาแร่นะครับ อาหารแห้งก็คือพืชผักและผลไม้นะครับ มูลไส้เดือนเปลี่ยนเป็นปุ๋ยได้สองรูปแบบแบบผงแล้วก็แบบน้ำและมีการจำหน่ายด้านหน้าเป็นแบบน้ำด้วยล่ะนะสนใจก็แวะเข้าไปดูได้และข้าวลานจุดสาด้านหน้านะครับ ด้านขวามือตรงนี้ต้นไม้สูงก็คือต้นยางนานะครับ ไม้เนื้อแข็งเหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์ สมัยก่อนทำการเช่นนั้น แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีอยู่ที่โครงการนะครับ เพราะหลวงตรัสว่า ต้นยางนาเนี่ยก็กำลังมันจะหมดไปแล้วล่ะเพราะว่ามีแต่การตัดไม่มีการปลูกครับพ่อหลวงจึงตรัสว่าให้นำปลูกไว้ที่นี่เบ้าด้วยนะครับเพราะว่าไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักกันด้วยนี่ก็สิบปีนะครับต้นแต่แค่นี้เอง นะครับถ้าความสูงเขาจริงๆก็อยู่ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบเมตรเลยนะครับ ด้านซ้ายมือแปลงกล้วยนะฮะเรามีกล้วยปนกันหลายชนิดมีกล้วยน้ำว้าหอมทองแล้วก็มีกล้วยเล็บมือนางด้วยนะครับนิยมปลูกทางภาคใต้ตอนนี้ก็เริ่มมีการปลูกกันอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ในส่วนทางด้านขวามือด้านล่างก่อนเลยนะครับ อ่าด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของ อาหารโคหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องหน้าตาเนี่ยคล้ายๆเหมือนต้นอ้อยบางคนก็บอกว่าคล้ายต้นกกนะครับ แล้วก็หลังคาสีแดงไกลๆนู่นเลยฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ เราเลี้ยงสายพันธุ์ซีบีบราวน์นะมีอยู่ก็ตอนนี้เหลืออยู่สองโรงเรือนนะหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ตัวเมื่อก่อนเราเลี้ยงสามโรงเรือนก็ประมาณนักเกือบ สองพัน เลยนะครับเก็บไข่กันทุกเช้านะครับตรงนี้คือจุดที่ผลิตน้ำมันทดแทนไบโอดีเซล สกัดได้หลายอย่างจากน้ำมันพืชกาบข้าวโพดเนี่ยก็ผลิตได้มีตัวอย่างในตู้โชว์ด้วย ส่วนด้านในสองหลังใหญ่ก็จะเป็นโรงสีข้าวตัวอย่างแล้วก็ยุ้งฉางนะครับซึ่งย้ายมาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะครับมาตั้งเพิ่มเติมที่ช่างหัวมัน ถัดมาก็จะเป็นโรงเรือนเพาะเห็ด ส่วนใหญ่เรามีพวกเห็ดหูหนูนางฟ้าภูฐานเห็ดเป่าฮื้อก็จะได้มาจากศูนย์การเรียนรู้พัฒนาจากห้วยทรายนะใกล้ๆกันแถวนี้นี่เองนะครับซ้ายมือครับตรงนี้หลายท่านมาให้ความสนใจกันเป็นพิเศษเลยการปลูกมะนาว เราใช้ต้นตอมะนาวยักษ์ครับปลูกทิ้งไว้ก่อนหนึ่งปีต้นแข็งแรงตัดยอดต่อกิ่งด้วยมะนาวแป้นเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้นะเพราะว่ารากมะนาวยักษ์เขามีความใหญ่ทนความแห้งแล้งได้สูง แล้วก็สามารถยืดอายุการเก็บเกี่ยวได้นานขึ้นเหมาะสำหรับพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนิยมทำกันแบบนี้นะครับด้านขวามือนี่ของอร่อยเลยครับมันเทศญี่ปุ่น ถือว่าเป็นที่มาของชื่อโครงการได้ นะครับมันเทศญี่ปุ่นก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีเลยขาวเหลืองม่วงและสีส้มตอนนี้ของเราปลูกอยู่สองสีนะมีสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับปลูกครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งร้อยวันนะกำลังดีเลยถ้ามากเกินไปเดี๋ยวพวกแมลงก็จะเริ่มมากัดกินกันแล้วนะครับ อาคารด้านขวามือก็คืออาคารบรรจุภัณฑ์หรือว่าโรงแพ็คเราเก็บพืชผลทุกอย่างส่งมาที่อาคารหลังนี้ก่อน เพื่อทำการคัดแยกทำการตรวจสอบสารเคมีใช้ระบบไทยแก็บนะครับแต่ด้านซ้ายมือครับการปลูกพืชผักสวนครัวหมุนเวียนสี่สิบชนิดได้ สลับกันไปนะครับ เราก็จะมีการเก็บผักกันที่ปริมาณเยอะๆเลยสักสองวันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับเราส่งร้านค้าประจำของเราก็คือร้าน Golden Fresh มีสาขาหัวหินแล้วก็สาขาเพชรบุรีนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายบางส่วนอยู่หน้าโครงการช่างหัวมันด้วย นะก็ร้านค้าของชั่งหัวมันเนี่ยก็จะมีสินค้าแปรรูปและจากรายประเทศโดยพร้อมทานถือว่าเป็นของฝากได้เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ของอร่อยเมืองเพชรอย่างแท้จริงนะครับ
โอ้ชมพู่
ว้าว
ชมพู่เป็นไงฮะเคยซื้อทานไหมครับ
เคยครับ
เออ
เป็นไงฮะแพง
แพง
ที่เจออยู่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่ แพงอยู่อะ
อ่าโอเคได้ครับได้ครับ
ราคาเท่าไหร่ที่เจอครับผม
ว่างว่างบ่ายโมงนะ
ถึงสามร้อยไหมครับ
ประมาณนั้น
<laughs> เพราะว่าที่จะเขาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทนี่แบบว่าสวยๆกันเลยนะครับแล้วตรงนี้ไหมครับยานนวดเรียกว่านั่งร้าน
บ่ายสามใช่ไหม บ่ายสาม ต่อที่ที่กำแพงแสนใช่ไหม
ขึ้นหอเก็บเกี่ยวก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็หมดช่วงหมดฤดูไปแล้วนะครับ
ได้ได้ได้โอเคครับครับ ที่ที่ศึกษาศาสตร์นะ
อ่าโอ้มีลูกเล็กๆลูก
ด้านขวามือนี่ หลังใหญ่ก็เป็นโรงงานแปรรูปนม
อืม
ผลิตเป็นนมจืดนะครับเรามีแบบพาสเจอร์ไลซ์นะแล้วก็ sterilize นะครับแต่มีสองรูปแบบด้วยกันแต่พาสเจอร์ไลซ์เนี่ย เราเรียกว่าการเก็บเนี่ยก็อยู่ได้เป็นนานสักสิบวันเนี่ยเขาก็จะหมดอายุแล้วแต่ถ้า sterilize เนี่ยอยู่ได้นานแปดเดือนแบบว่าไม่เปิดฝาไม่ต้องแช่เย็นอยู่ในพวกปกติแบบนี้ล่ะแปดเดือนได้อยู่ได้เลยนะครับ มาโซนนี้ครับเรื่องของไม้ผลทั้งหนึ่งชุดก็จะมีมะพร้าวเรามาจากสองที่เลยถ้าเป็นต้นสูงหน่อยก็มาจากทับสแกประจวบคีรีขันธ์แต่เป็นต้นเตี้ยๆเนี่ยก็มาจากอัมพวานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยกำลังเด่นมากเลยเรื่องของแก้วมังกร
โอ้ย
นะกำลังก่อตัวเลยครับผม
สวยสวย
เรามีสามสีเลยนะอย่างสองแถวแรกนี่ก็เป็นสีเหลืองพันธุ์อิสราเอลเคยเจอไหมครับ
ไม่เคย
อ่า
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยเลยนี่ก็เป็นสีขาวนี่เราเจอบ่อยนะพันธุ์เวียดนามนะแล้วก็สีแดงนะพันธุ์ไต้หวันจะเจอกันสีเหลืองจะไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาก็จะแพงกว่าสีแดงสีแดงแพงกว่าสีขาวอะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามีผลผลิตเราก็จัดจำหน่ายร้านค้าช่างหัวมันด้านหน้าแต่ถ้ามีเยอะเราก็ส่งโกลเด้นเพลสด้วยนะครับ ในส่วนด้านขวามือนะครับสำคัญที่สุดเลย นะ บ้านไม้สองชั้นปลูกแบบเรียบง่ายหลังคาสีแดงนี่ล่ะ
นู่นนู่นไงบ้านในหลวง
เรือนที่ประทับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพ่อหลวงเสด็จประทับทรงงานนะครับหลังนี้เลยหากว่าคุณป้าสนใจนะเดี๋ยวพากันไปชมกันใกล้ๆได้นะแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปหน้าบ้านพ่อนี่ล่ะสวยงามมากนะเพราะว่าโอกาสที่เราจะมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่แหละนะครับมุมนี้นะเป็นมุมที่สวยและผมแนะนำนะครับนี่ข้างๆแล้วก็มีการปลูกน้ำเต้าบ้างล่ะมีกระเจี๊ยบกันบ้างนะสลับแล้วจับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลย
ครับ
แต่ผมเพิ่มเติมสักนิดเหนืออาคารหลังใหญ่อยู่บนเนินเขานะครับก็ตอนนี้เนี่ยเป็นของอุทยานป่าไม้นะครับที่เขาดูแลอยู่แต่เมื่อก่อนเนี้ยเราสร้างให้กับพ่อหลวงนะหลังใหญ่เนี่ย อ่าก็คือเร่งให้เร่งให้ทันเลย แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ เพราะหลวงประชวรหนักแล้ว
ไปมาแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นประทับนะครับเกริ่นไว้สักนิดหนึ่ง
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เพิ่งไปมาค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างได้คำบรรยายด้วยไหม
ได้ค่ะ
อ่ามีเจ้าหน้าที่บรรยายด้วยใช่ครับเพราะว่าแต่ด้านบนเนี่ยเพิ่งมีการเปิดเมื่อไม่นานนี้เองนะแต่ว่าเมื่อก่อนที่เราปิดเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าเลย ตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นโซนกันลุกเพิ่มเติมนะฮะก็อีกหนึ่งมุมนะสวยๆเลยไปยังไงนะครับ นะก็สำหรับนี้ก็จบการนำชมเพียงเท่านี้นะครับให้ทั้งสามท่านนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับ กำลังไปกันนะครับ สถานที่ที่สำคัญที่สุดของโครงการชั่งหัวมัน นะครับ ไกลๆลิบๆหลังคาสีแดงโน่นไกลหน่อย นะครับ อันนี้ไม่มาไม่ได้ครับ เรากำลังจะไปที่บ้านของพ่อ นะครับ บ้านขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ที่ตั้งใจมาที่นี่ก็เพื่อ นี่เนี่ยแหละนะครับ สถานที่ที่สำคัญมากๆนะครับ ถึงแม้พระองค์ท่านจะสวรรคตไปนานแล้ว สวรรคตนะครับ แต่ผมก็ยัง รำลึกถึง เขาเรียกว่า เขาเรียกพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทำให้กับ ปวงชนชาวไทยนะครับ ผมถูกอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆ คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ทุกคนอบรมสั่งสอนให้ผม จงรักภักดีต่อองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า และก็เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์นะครับ และผมก็ยังทำมาตลอด นะครับ และนี่คือ นี่ครับ ไกลเข้ามาแล้ว โอ้ เดี๋ยว ตอนนี้คือพูดไม่ออก นะครับ คือ โอ้ สวยงามมากจริงๆนะครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ บ้านหลังเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกัน นะครับ บ้านของพ่อนะครับ บ้านขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในโครงการชั่งหัวมันนะครับ นะครับ นี่ตรงนี้ มี หญ้า มีต้นมะพร้าว มีต้นไม้ต่างๆ ร่มรื่นมากๆนะครับ เดิน โอ้ ผม ตอนนี้ผมพูดไม่ถูกแล้วนะครับ โอ้ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเดินไล่ไปกัน นะครับ เดินไปจะใกล้ๆนะครับ นี่เส้นทางที่เราเดินย้อนกลับมาด้านหลังแม่กับพี่ผม เดินมาอยู่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปตรงถนน ซีเมนต์กัน นะครับ ใกล้ถึงแล้วนี่ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับถ้า ใครอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าได้แต่ นี่ครับมาที่บ้านของพ่อก่อน นะครับ โอ้ ว้าวมาก สวยมากนะครับสวยมาก บ้านหลังไม่ใหญ่เลยครับ อยู่อย่างเรียบง่ายมากเป็นบ้านไม้นะครับมีห้องกระจกมีผ้าม่าน ข้างบนมีรูป พระองค์รูปวาดอยู่นะครับพระบรมฉา สาธิสลักษณ์แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ โอ้โห ตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะครับได้แค่นี้ที่รั้วกั้นนะครับเป็นบ้านสองชั้น ที่เรียบง่ายมากๆนะครับโอ้ ประทับใจจริงๆตอนนี้นี่แบบ โอ้น้ำตาผมซึมๆเหมือนกันนะคิดถึงพระองค์ท่านมากๆนะครับสวยงามจริงๆสวยงามมากนะครับนี่บรรยากาศรอบๆ สวยจริงๆนะครับจริงๆเป็นตำหนักใหญ่อยู่อีกนะครับอยู่บนเนินเขา สร้างไว้แต่ว่าไม่ทันนะครับพระองค์ สวรรคตก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับแล้วก็ กลับมาที่บ้านของพระองค์อีกครั้งนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ ก็ ปิดคลิปกันที่ บ้านของพระองค์นี่แหละนะครับก็ โอ้สุดจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่า งดงามจริงๆนะครับงดงามมากๆเลย